สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้เสนอเมนู ต้มพะโล้ไข่นกกระทาครับ ใส่ไส้ใหญ่ครับ อันนี้ไข่นกกระทาต้มแล้วครับยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเราติดตามครับ อันนี้ไส้ใหญ่ กำลัง ล้างกำลังเฮ็ดความสะอาดครับ มันเนาะครับเพราะมันมันกิน มันกินขี้ครับ ที่หมัว ใช่ไงครับ เดี๋ยวรอติดตามตอน เฮ็ดครับ ครับไข่ครับปอกเรียบร้อยแล้วครับ ไข่ นกกระทาครับ ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่นี่เอาต้มครับค่อยมาหั่นครับ อันนี้ก็เครื่องพะโล้ครับ มีข่า แต่อันนี้ผมรู้เลยครับ ผมเป็นคนบ้านนอกครับไม่รู้ รู้แต่ข่าครับ จะมีน้ำตาลครับ เราติดตาม ชมรับชมครับพี่น้อง ครับเอานี่ไปคั่วครับ คั่วมันหอมครับ ส่วนเรานี่หั่นไปก็ ข่าครับ จากวันนี้บรู้ครับอันไม่ ผมเป็นคนบ้านนอก ไม่ได้ศึกษาครับไปเฮ็ดตามตามตามสูตรของผมครับ หอมแล้วครับหอมแล้วพอครับ ปิดแก๊สแล้วครับ ตักออกครับ น้ำตาลใช่ครับ มักหวานไหลครับแค่นี้ก่อน คั่วน้ำตาลครับ คั่วน้ำตาลให้มันเป็น สีเหลืองครับเป็นน้ำครับ คั่วแค่นี้ก่อนเพราะว่าบ่ค่อยมักหวานเท่าใดครับพะโล้ เพราะว่าบ่หวานพอเติมได้ครับพี่น้อง อืมนี่สูตรของผมนะครับเด้อ แต่ว่ากันเด้อ สูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง น้ำเทใส่ครับพี่น้อง มันขึ้นเริ่มเริ่มฟองแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ สีสันสวยปะครับ อืม แต่อันดับน้ำ น้ำมันแข็งแล้ว เรียบร้อยแล้วถ่ายหม้อครับพี่น้อง ถ่ายหม้อตั้งเลยครับ อืม น้ำใส่ครับ นี่ครับ แล้วรอน้ำเดือดครับเนาะ ไปก่อนน้ำเดือดใส่ดีก่อนครับ ครับแล้วก็รอน้ำเดือดครับ ครับอันนี้ ไส้ใหญ่ครับ ไส้ใหญ่ลงไปนะครับ ครับ ผัดโลไส้ใหญ่ใส่ไข่นกกระทาครับ รอให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ไข่ครับไข่นกกระทา นกกระทา เครื่องมาปรุงครับ ปรุงเครื่องครับ ผงปรุงรสครับ หรือว่ารสดีนะครับ แป้งนัวครับหรือผงชูรสครับ ต้มไว้ โอ้เสร็จแล้วครับ ชิมครับ ชิม อืม ดีครับ อย่างที่ใจต้องการ เค็มหวานหน่อยๆอืม ผมไม่ชอบหวานมากครับ โอเคครับ เรากินพร้อมกันครับพี่น้อง จัด